แบงค์รอวันรอยยิ้มไอซ์กลับมาหลังสูญเสียพ่อ เปรยเตรียมพาไปพักใจ หลังจากภรรยาสุดที่รักไอซ์ ณภัชรินทร์ ปรีดากุลสูญเสียคุณพ่อค่อมชวนชื่น ตลกดังชั้นครูไปอย่างไม่มีวันกลับมา เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2564 ทำเอารอยยิ้มที่เคยสดใสกลับหายตามไปด้วย งานนี้สามีหนุ่มแบงค์ อธิกิตติ์ ไพบูลย์รัตนกิจ อดีตนักร้องนำวงแบล็ควานิลา ถึงกับออกปากเห็นใจภรรยากลับมายิ้มอีกครั้ง โดยแบงค์ได้ลงภาพวันวานของตนกับภรรยาช่วงที่ไปเที่ยวพักผ่อนกันอย่างมีความสุข พร้อมเขียนข้อความสุดซึ้งว่า รอวันที่รอยยิ้มกับน้ำหนักของเธอจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม ยังมีหลายจังหวัดที่ยังไม่ได้ไป สถานการณ์ดีขึ้นจะพาไปพักใจนะ @ice_napachrin ซึ่งภรรยาสาวได้เข้ามาตอบกลับด้วยอีโมจิรูปหัวใจ และสัญลักษณ์ชู2นิ้วหมายถึงสู้นั่นเอง